สวัสดีครับ Blender Tip คราวนี้เราก็ยังอยู่ที่การกดปุ่ม GRS นะครับ ปุ่ม GRS นะครับก็คือการใช้ Transform นะครับ G Move R Rotate S Scale นะครับ แต่คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ Shift กับ Control เข้าควบคู่ไปด้วยนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือการกดปุ่ม G คือการ Move กด R คือ Rotate และกด S คือ Scale ทีนี้ถ้าเกิดเรากดปุ่ม Control ค้าง หลังจากที่เรากด G แล้วเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการ snap กด R ก็เหมือนกันก็จะเป็นการ snap นะครับ กด G จะ snap ไปทีละ 1 เมตร กด R ก็จะหมุนไปทีละ 10 องศา กด S ก็จะ scale เหมือนกันนะครับ ทีละประมาณทีละ 20% นะครับ ประเมินเอานะฮะ ทีนี้กด Shift อ่ะ มันจะเกิดอะไรนะครับ ถ้ากด Shift ก็คือกด G ปั๊บกด Shift ก็จะกลายเป็นการ move แบบช้าๆนะครับ แบบช้าเนียนๆนะฮะ กด R ก็จะกลายเป็นการหมุนแบบช้าๆเหมือนกัน กด R แล้วกด Shift ตาม กด S Scale แล้วกด Shift ตามก็จะกลายเป็นการหมุนที่ช้าลงเหมือนกันนะครับ การกด Shift เนี่ยค่อนข้างใช้บ่อยนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำ Scale หรือการ Move หรือ Rotate เนี่ยบางทีเราต้องการขยับหรือการหมุนการ Scale เนี่ยที่ใช้ gap เล็กๆ สั้นๆนะครับ ตรงนี้การกด Shift ก็เลยจะทำให้เราสามารถที่จะเลื่อนไปยังจุดที่ชิดๆกันใกล้ๆมากๆได้นะครับ อย่างนี้ก็คือการเคลื่อนที่แบบละเอียดนั่นเองนะครับ ทีนี้ปุ่ม Control เนี่ยนะครับมันเป็น snap ใช่ไหมนะครับ snap ของมันเนี่ยเราจะไปตั้งค่าอะไรยังไงตรงไหนได้นะครับ จริงๆแล้วการกดปุ่ม Control เนี่ยจริงๆแล้วมันคือปุ่มที่สวิตช์การเปิดปุ่ม snap และไม่ snap ตรงนี้นั่นเองนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดมันก็จะกลายเป็น snap ไปโดยที่เราไม่ต้องกด Control กด R ก็จะ snap นะครับ กด S นะฮะอันนี้ก็คือเราไม่ได้กดว่าให้มัน snap ทั้ง 3 โหมดนะ move rotate scale นะครับ กด S กด R นะครับ ทีนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าเราไม่กดมันก็จะทำการกด S กด R กด G เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดอยากจะให้ snap ต้องกด Control ใช่ไหมทีนี้อย่างที่บอกว่าการกดปุ่ม Control จะเป็นการสวิตช์เข้าสู่การกดปุ่ม snap นั่นเอง ฉะนั้นแล้วไอ้ตรง property ของการ snap ยังไงอะไรยังไงเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งได้นะครับ ก็คือคลิกโหมด snap แบบ snap vertex ถ้ามันอยู่ใกล้ vertex อะไรมันก็จะ snap ติดไปกับตรงนั้น edge มันก็ snap ไปตามเส้น edge ของวัตถุที่วัตถุหรือสิ่งของหรือ Vertex หรือกลุ่ม Polygon ของเราเนี่ย เรา select แล้วก็เราทำการกด GRS เนี่ย มันก็จะ snap ไปตามเส้น edge ที่มันอยู่ใกล้นั่นเองนะครับ Face ก็เหมือนกัน มันจะ snap ไปตาม Face Volume ก็จะ snap ไปตามตรงกลางของมวลของวัตถุที่มันวิ่งไป เมื่อเรากด snap ปั๊บ สมมุติเป็น snap vertex นะครับ ทีนี้ผมกด Ctrl กด G แล้วกด Ctrl มันก็จะไป snap นี่ไหมไป snap ที่ vertex อย่างนี้นะฮะ มันก็จะกลายเป็นการ snap เปิด snap เวลากด Ctrl มันก็จะเป็นการเปิด snap นั่นเองนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ผมกด Ctrl ไปด้วยไปจะเป็นการ snap face ถ้าเกิดเราพ่วงบอกว่าให้มัน rotate ไปด้วยนะ ตามมุม แล้วก็ เห็นไหมครับ มันจะพลิกตัวด้วยเห็นไหมกด Ctrl มันก็จะ snap ไปตามมุมเห็นไหมฮะ อย่างนี้ ก็จบเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ปุ่ม Shift Control นะครับ เป็นการกดต่อเนื่องคอมโบนะครับ หลังจากเรากด G R หรือ S ไปแล้วนะครับนะฮะเราจะกด Ctrl ไหม เราจะกด Shift เพื่อให้เกิดการเคลื่อนที่ช้า หรือกด Ctrl เพื่อให้เกิดการ snap ก็ว่าไปนะครับ สวัสดีครับ